ขณะที่ในเชิงพื้นที่ก็มีการปราบปรามอย่างต่อเนื่องนะครับเจ้าหน้าที่ตชด.445 ส่วนที่กำลังบุกจับหนุ่มวัย 25 ปีกลางชุมชนเบตงคูลูหลังล่อซื้อยาบ้า 25 เม็ดก่อนขยายผลค้นบ้านพบของกลางเพิ่มรวม 167 เม็ดพร้อมอาวุธปืนไทยประดิษฐ์และกระสุนอีก 3 นัดผู้ต้องหารับซื้อยามาจำหน่ายให้วัยรุ่นในพื้นที่ครับ ร้อยตำรวจเอกมาตุภูมิธรรมเนียมหัวหน้าชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดร้อยตชด.445 สืบทราบว่าภายในชุมชนเบตงฮูลูเขตเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลามีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดถนนตามถนนหนทางในชุมชนจึงรายงานให้พันตำรวจโทอเนชา ตาวันผบ.ร้อยตชด.445 รับทราบพร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่ตชด.ชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ได้วางแผนเข้าติดต่อล่อซื้อยาบ้าจำนวน 25 เม็ดครับราคา 750 บาทโดยนัดส่งยาบ้าบริเวณริมถนนประชาธิปัตย์ภายในชุมชนเมื่อถึงเวลานัดหมายนาย นัสรนอายุ 15 ปีได้เดินทางมานำยาบ้ามาส่งให้เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวจับกลุ่มได้พร้อมธนบัตรล่อซื้อและจากการตรวจค้นบ้านซึ่งเป็นบ้านเลขที่ของนายนัสรนพักอยู่อาศัยอยู่ในชุมชนก็พบยาบ้าอีกจำนวน 142 เม็ดอยู่ในเสื้อหนาวนะครับรวมยาบ้าทั้งหมดจำนวน 167 เม็ดเจ้าหน้าที่ยังคงค้นพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ปืนปากกาขนาด .38 มม.จำนวน 1 กระบอกกระสุนปืนขนาด .38 ซุปเปอร์พลัดพีจำนวน 1 นัด ขนาด .357 แมกนัมจำนวน 1 นัดขนาด .357 แม็กจำนวน 1 นัดรวมกระสุนทั้งหมด 3 นัดอยู่ภายในห้องนอนชั้น 2 ของบ้านครับ
จากการสอบสวนนายณัสรนได้รับสารภาพซื้อยาบ้ามาจากในหมู่บ้านราคาถุงละ 200 เม็ดราคา 4,000 บาทนะคะ เพื่อนำมาเสพและขายให้กับวัยรุ่นในเขตเทศบาล ส่วนอาวุธปืนเพื่อนให้มาเจ้าหน้าที่จึงตั้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีน โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยกระทำเพื่อการค้า มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมาย พร้อมนำตัวและของกลางส่งพันตำรวจตรีจักรินทร์ลักษณะสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.เบตงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ